สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ ภาพนี้พิมพ์ทรงครับสวยงาม มีกายภาพการเปลี่ยนแปลงมีความเก่า มี แคลเซียมขึ้นนะครับขาวๆมีคราบหนังกระเบนครับตาม ตำราครับ ด้านหลังจะมีตาปั๊มของวัด บางขุนพรหมนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าภาพนี้ ออกจาก กู่วัดบางขุนพรหม ปี สองพันห้าร้อย ครับอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องสงสัยเป็นวัดอื่นนะครับ ตาปั๊มนี้ก็เป็นจุดชี้วัดได้นะครับ ว่าเป็นพระ แท้หรือไม่แท้นะครับ เพราะว่าเรามาดูความเก่ากันได้ครับ นี่ครับตาปั๊มก็จะ ฝังลงไปในเนื้อพระนะครับ แต่ต้องมีความเก่านะครับฝังลงไปในเนื้อพระ บางที่นี้ ก็จะมีปูนงอกขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ปูนงอก เสนอเป็นแคลไซต์ปกคลุมผิวพระอีกทีหนึ่งนะครับ ปกคลุมผิวพระอีกทีหนึ่งจน ตาปั๊มตาน้ำหมึกนี้ไปอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตรงตรงนี้นะครับ นี่ตาน้ำหมึกอยู่ด้านล่างนะครับ อยากจะมีปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ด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 นะ ซึ่งของทำเลียนแบบไม่สามารถทำได้นะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำได้ ไม่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ธรรมชาติแล้วก็กาลเวลา นี่ครับตาปั๊มอยู่ด้านล่างนะครับ บ่งบอกว่าเป็นพระแท้ได้นะครับตาปั๊ม ถ้าตาปั๊ม สีสันสดใสและดอยลอยเด่นอยู่บนผิวผ้านี้ เป็นผ้าเลียนแบบนะครับ ที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีคราบกูนะครับ คราบกูจะผนึกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับ เนื้อผ้าครับไม่สามารถไป แกะไปแงะออกได้นะครับ ผนึกเป็นเนื้อเดียวกัน ผนึกกับปูนงอกขึ้นมาแล้วก็เป็นแคลไซต์นะครับ นี่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับสรรสร้างมา มนุษย์ไม่สามารถทำได้นะครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่า คนทำพระเลียนแบบนี้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไม่สามารถทำได้ทุกอย่างบางคนก็กลัวนะครับว่า กลัวว่าเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าจริงทำไม่ได้นะครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับ ว่าจุดไหนทำได้จุดไหนทำไม่ได้ครับ บางคนกลัวจนดูพระไม่เป็นเลยก็มีนะครับ ที่จริงแล้วพระสมเด็จที่แท้ๆถึงยุคจริงดูไม่ยากครับ ดูง่ายครับเพราะว่ามันแตกต่างกับพระ ใหม่หรือว่าพระที่ทำเลียนแบบ เยอะครับ เนื้อหานี้แตกต่างกันเยอะ มองดูตาเปล่ารู้เลยครับ ขอบข้างก็สำคัญนะครับขอบข้างก็ อย่ามองข้ามนะครับขอบข้าง ขอบข้างนี้ต้องไม่เรียบนะครับไม่เรียบตึง ถ้าเรียบตึงๆตรงๆนี่เป็นพระใหม่นะครับ เนี่ยขอบข้างจะมีหลุมมีบ่อ มีโพรง มีขี้กูอยู่ในโพรงนะครับ เนี่ยครับ มันมีความเป็นธรรมชาติ เป็นเม็ดๆนี่ก็เกิดจากปูนงอกนะครับปูนงอกขึ้นมา อืม นี่ครับรอยปีรอยแยก มีหลุมมีบ่อนะครับเกิดจากการย่อยสลายของมวลสารนะครับ ปากหลุมก็จะเป็นเม็ดๆนะครับคมๆนะครับ มันเกิดจากปูนงอกนะครับปูนงอก ซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้นะครับที่เป็นเม็ดๆคมๆ ไม่สามารถไป ทำให้ปูนงอกได้นะครับ นี่เกิดจากธรรมชาติ เขานี้เปิดราคานะครับที่ สองหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักมาในข้อความได้นะครับมาดูด้านหน้านะครับ นี่คือเนื้อหานะครับ มีกายภาพการเปลี่ยนแปลง นี่ครับมีคราบหนังกระเบนนะครับ ตามตำราครับ ซึ่งเขาเกิดจากปูนงอกนะครับงอกขึ้นมา เนี่ยปูนงอกขึ้นมาต่อไปเขาก็จะเป็นผนึกเป็น แคลไซต์แล้วเป็นแคลเซียมประสานกันเป็น เนื้อเดียวกันแบบนี้นะครับ นี่ตรงพระพักตร์นะครับ ตรง ใบหน้านะครับ เนี่ยครับจะมีแคลเซียมแคลเซียมนี่ก็จะเป็นเงาๆนะครับ มีความเงา เป็นสีขาวครับ ถ้าเนื้อในสีขาวเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับ เนื้อในสีเหลืองแคลเซียมก็จะเป็นสีเหลือง แต่ส่วนมากจะเป็นสีขาวนะครับเป็น สูตรผสมของพระสมเด็จโตครับ นี่ครับมีหลุมเทพนะครับ ในหลุมก็ดูดีๆเลยครับเราจะเป็น มีความเป็นธรรมชาตินะครับเหมือน ปากถ้ำนะครับเหมือนถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับ มีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งเราจะดูรู้นะครับว่า ฝีมือมนุษย์ทำ หรือว่าเกิดจากธรรมชาตินะครับ ตรงนี้มีเม็ดดำนะครับเม็ดเบลเลอร์ ตรงนี้เห็นมวลสารครับค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร ถ้ากล้องกำลังขยายสูงๆก็น่าจะมันนะครับพระ เนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับพระที่เนื้อถึงยุคจริงๆพระสมเด็จนี่เดินไปไหนก็เจอนะครับแต่ว่าพระที่ เนื้อถึงยุคจริงๆนี่ก็ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ส่วนมากจะอยู่ตามบ้านคนนะครับนะอยู่กับนักสะสม หรือว่าเขาขายต่อเขาขายมือต่อมือนะครับเขาจะไม่วางขายตาม ตลาด พระนะครับตามตลาดนัดจะไม่มี นี่ครับแคลเซียมขาวๆนี้ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็กาลเวลานะครับ เท่านี้เนื้อหาดูง่ายนะครับดูง่าย ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ที่เนื้อถึงยุคจริงๆนะครับนำมาแบ่งปันในราคาที่จับต้องได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมีพระสมเด็จ ของสมเด็จโตท่านสร้างจริงๆที่เนื้อถึงยุคจริงๆนะครับ ตรงนี้จะมีคาบกู่นะครับ องค์นี้นะครับ ถ้าอยู่ในมือเซียนก็ไม่ ต่ำกว่าสามล้านนะครับ แต่เราขายในราคาแบ่งปันครับ ราคาที่จับต้องได้ครับ ราคา ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ